สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณดูมีความโดดเด่นดีนะเพราะว่าเดือนนี้ดาวการเงินเดินเร็วดาวการเงินมีกำลังดีทั้งเดือนเพราะฉะนั้นมีช่องทางกับเรื่องของการหาเงินเข้ามาได้ดีและก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนด้วยนะครับและเดี๋ยวหลังวันที่ 21 ไปเนี่ยตัวตนของคุณก็จะกลับมามีความมั่นอกมั่นใจเป็นตัวเองได้ดีเพียงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยตัวเองก็อาจจะต้องไปเจอปัญหาไปแก้ปัญหาเจอการแข่งขันอะไรที่เยอะหน่อย และในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะเจอในเรื่องของการทำงานมากขึ้นหน่อยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภกันว่าเดือนกันยายน 2567 เนี่ยชาวลัคนาพฤษภจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวศุกร์ซึ่งตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วและดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะซึ่งปุตตะอาจจะหมายถึงสิ่งใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ความสนุกสนานนะครับแต่ว่าดาวศุกร์เวลาอยู่ตำแหน่งนี้มันเป็นจุดที่เขามีกำลังอ่อนนะครับเขาเรียกว่าดาวได้ตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณเองเนี่ยอยากทำอะไรอิสระตามอกตามใจตัวเองนะครับไม่ได้มีความเป็นตัวเองหรือไม่ได้อยากทำอะไรที่มันดูเป็นชิ้นเป็นอันมากนักนะครับแต่ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรมันก็มีอยู่แหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจกับสิ่งที่คิดได้หรืออยากจะริเริ่มอะไรนะครับแต่เดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมาเลยเนี่ยนะครับดาวพุธที่เขาเป็นเจ้าของบ้านที่ดาวประจำตัวคุณไปอยู่และก็เป็นเจ้าของบ้านคำว่าปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแหละดาวเขาย้ายมาเนี่ยนะครับและเดือนนี้ดาวพุธเนี่ยเดินเร็วและมีกำลังดีทั้งเดือนซึ่งดาวพุธเนี่ยทำหน้าที่เป็น2เรื่องนะครับอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะไอเดียความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมันก็ส่งเสริมกับเรื่องสิ่งใหม่ๆทำให้เกิดได้ชัดเจนมากขึ้นไอเดียอะไรต่างๆมันดูมีความชัดเจนกับสิ่งที่คิดได้มากขึ้นนะครับส่งผลดีกับเรื่องการเงินด้วยซึ่งมันมีช่องทางการเงินที่ก็จะดูมีโอกาสกับการมีเงินอะไรที่มันเป็นก้อนๆเข้ามาด้วยเหมือนกันซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับประกอบกับดาวพุธที่ทำหน้าที่เป็นคำว่าปุตตะไปอยู่ในคำว่าพันธุซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องบ้านรถอาจจะหมายถึงการศึกษาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันอาจจะกระตุ้นให้คุณเองเนี่ยอยากจะ ต่อเติมแต่งเติมตกแต่งอะไรบ้านช่องตกแต่งรถอะไรเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่อยากจะทำเรื่องแบบนั้นหรืออาจจะอยากไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยที่เป็นเจ้าของบ้านคำว่าพันธุเนี่ยก่อนวันที่17เนี่ยเขาก็อยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงดีนะครับซึ่ง มันก็เลยทำให้อะไรที่เกี่ยวกับการเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถมันดูมีความมั่นคงมีความชัดเจนกับเรื่องนั้นแถมเขาก็เล็งอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งมาจากคำว่าสุภะมันอาจจะมีความสุขหรือมันมีความเจริญกับเรื่องเหล่านั้นได้ดีถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับและเดี๋ยวพอดาวย้ายวันที่17ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาร่วมกับตัวคุณในมุมที่ดีก็คือดาวอาทิตย์กับดาวตัวคุณเนี่ยเขาเป็นคู่สมพลกันก็อาจจะช่วยเสริมเรื่องของการวางแผนอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับแต่อาจจะมีข้อเสียอยู่ก็คือดาวอาทิตย์ก็ต้องมาเจอกับดาวราหูซึ่งดาวอาทิตย์กับดาวราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ที่มันไม่ถูกกันก็คือแสงกับเงาเวลามันสัมพันธ์กันมันเป็นคู่ของการไม่ค่อยได้อยู่นิ่งเจอการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่17ไปเนี่ยในเรื่องของการทำงานมันอาจจะดูมีความแปรปรวนมากขึ้นหรือมันอาจจะต้องเจอการไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะครับอาจจะต้องไปทำงานที่อื่นอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ได้เพราะดาวอาทิตย์มาจากคำว่าพันธุมันจะต้องเจอเหมือนกับเปลี่ยนที่นอนอะไรแบบนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้และเดี๋ยวพอ19ดาวพุธก็ย้ายตามมาซึ่งดาวพุธมาอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งอุดเลยนะครับซึ่งมีความโดดเด่นด้วยเพราะฉะนั้นดาวพุธเด่นมากนะครับดาวพุธทำหน้าที่เป็นคำว่าปุตตะไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะครับอะไรต่างๆของคุณมันดูมีความแบบไอเดียบรรเจิดดีในช่วงนี้นะครับดาวพุธเป็นคำว่าปุตตะด้วยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารถือว่ามีศักยภาพดีนะครับแต่จุดที่ต้องระวังก็คือดาวพุธก็มาเล็งกับดาวราหูเหมือนกันซึ่งคู่นี้คือคู่ศัตรูเลยคู่ต้องระวังการขัดแย้งมีปากมีเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งปากเสียงกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ศักยภาพลูกน้องดีโดดเด่นแต่ว่าลูกน้องอาจจะดูแบบดูมีความมั่นหน่อยและบางทีเวลาพูดจาอะไรเนี่ยนะครับอาจจะมีเกณฑ์กับการโต้เถียงเวลาทำงานกับคุณมันอาจจะมีอะไรที่มันเป็นการต้องปะทะคารมปะทะฝีปากกันก็ระวังการขัดแย้งนะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่19ไปนี้หรือบางทีเนี่ยอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆไอเดียที่คุณคิดได้เนี่ยนะครับจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ถ้าเกิดคุณจะเอาลงไปใส่ในเรื่องของการทำงานลงไปเริ่มในงานเลยเนี่ยคุณอาจจะต้องมีระบบค่อยเป็นค่อยไปที่ดีเพราะบางทีการที่คุณคิดอะไรได้แล้วใส่ลงไปเลยเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เวลาไปทำงานร่วมกันคนอื่นอาจจะรู้สึกขัดแย้งกับคุณในการทำงานก็ได้อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับโปรเจกต์ใหม่ๆของคุณหรือวิธีใหม่ๆของคุณก็อาจจะต้อง brief กันให้ดีก่อนที่จะทำอะไรใหม่ๆนะครับและเดี๋ยวพอ 21 เนี่ยดาวศุกร์ก็จะย้ายไปซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวคุณข้อดีคือเวลาย้ายไปอยู่จุดนี้เนี่ยเขาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรนะครับก็จะมีความมั่นอกมั่นใจดีแถมคนลัคนาพฤษภที่เป็นลัคนาเป็นรูปวัวเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าราศีปัสสาวะเนาะเวลาดาวศุกร์ไปอยู่ในภพอริเขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ดีเพราะฉะนั้นข้อดีคือตัวคุณก็จะกลับมาเป็นตัวเองนะครับมีความชัดเจนมีความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆได้ดีนะครับข้อดีคือพร้อมกับการที่ต้องเจอปัญหา แก้ปัญหาลุยปัญหาถ้าจะต้องไปสอบไปแข่งขันไปต่อสู้แก้ไขอะไรคุณจะมีความมั่นอกมั่นใจกับสิ่งนั้นได้ดีพร้อมเจอกับสิ่งท้าทายได้ดีแต่ข้อเสียก็คือเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่าอริมันก็จะเจอปัญหาเยอะหน่อยมันก็จะต้องแบบทุกอย่างที่ทำมันก็จะต้องไปคอยแก้ปัญหาเจอปัญหาซึ่งมันก็มีทั้งมุมดีและก็มุมเสียอยู่ด้วยเหมือนกันอีกอันหนึ่งที่ก็อาจจะต้องระวังด้วยก็คือเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่าอริคุณก็อาจจะยังต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุอะไรหรือมันง่ายที่คุณจะอารมณ์ขึ้นและมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ย้อนมาว่าในเรื่องของการทำงานของคุณมันดูมีความแปรปรวนและง่ายที่จะมีการขัดแย้งนะครับก็ต้องไประวังในเรื่องนั้นเพิ่มนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเดี๋ยวพอ 26 เนี่ยดาวมฤตยูที่ทับตัวคุณอยู่เนี่ยก็จะเริ่มเดินถอยหลังอาจจะส่งผลกระทบต่อความหน่วงความอืดกับตัวคุณด้วยนะครับและดาวเนี่ยก็สัมพันธ์กับดาวพฤหัสซึ่งหน้าที่หนึ่งทำหน้าที่เป็นคำว่ามรณะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับยิ่งเดี๋ยวพอเดือนตุลาดาวพฤหัสเองก็จะเริ่มเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็จะดูล้าๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่าอริแล้วแข็งแรงการจะไปตรวจสุขภาพไปเจาะไปตรวจอะไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะก็สามารถทำได้ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับ แต่เดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดาวอังคารมาโคจรอยู่ในภพเรือนการเงินของคุณซึ่งดาวอังคารเนี่ยทำหน้าที่เป็น2เรื่องเรื่องหนึ่งคือคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นในมุมไม่ดีก็คือมันยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันนอกเหนือแผนที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่แหละนะครับส่วนดาวอังคารอีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่าปัตตนิเพราะฉะนั้นบางทีมันก็จะมีเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่ค้านะครับที่มาช่วยบริหารจัดการกับเรื่องของการเงินของคุณซึ่งดาวเนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะก็อยู่ในมุมที่แบบช่วยบริหารจัดการได้ดีและเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่1เลยนะดาวพุธดาวการเงินของคุณเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ในจุดนี้นะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่19ซึ่งดาวพุธตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชโดดเด่นดีนะครับดาวได้ตำแหน่งมหาจักรดูมีความยิ่งใหญ่ดีดาวได้ตำแหน่งราชาโชคดูมีเกณฑ์กับการเป็นที่นิยมได้รับการตอบรับได้มาได้ไม่ยากนักนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเวลามาอยู่จุดนี้มันส่งผลให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินอะไรที่มันเป็นเงินก้อนเข้ามานะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะดิวธุรกิจอะไรที่มันเป็นธุรกิจใหญ่ๆเด่นๆเข้ามาได้ดีนะครับดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าพันธุช่องทางเรื่องของการเงินอาจจะนำพามาจากครอบครัวญาติพี่น้องนะครับแถมดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคำว่าพันธุเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องเองก็แข็งแรงเรื่องการศึกษาก็แข็งแรงเรื่องอสังหาก็แข็งแรงดีเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่ช่องทางธุรกิจการเงินได้มาจากเรื่องครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องได้มาจากในเรื่องของอสังหาที่มันมีเกณฑ์ก่อให้เกิดเรื่องของการเงินหรือถ้าเกิดจะมองในกลุ่มธุรกิจที่จะโฟกัสเป้าหมายไปเนี่ยมันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ โฟกัสกลุ่มธุรกิจไปกลุ่มสายการศึกษาสายอสังหานะครับมันก็จะอยู่ในจุดที่แบบมีโอกาสกับช่องทางการเงินในกลุ่มนั้นได้ดีแถมดาวพุธนอกจากอยู่กับดาวอาทิตย์ก็ยังเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์มาจากคำว่าสุภะที่หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่การสนับสนุนส่งเสริมมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะครับถึงแม้ดาวเสาร์ยังเดินถอยหลังการสนับสนุนอาจจะไม่ได้แบบได้เลยทันทีอาจจะต้องรอแต่ว่ามันก็จะมีเกณฑ์ที่แบบถ้าจะเจรจาต่อรองขอความสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่นะครับพอ17ดาวอาทิตย์ย้ายและ19ดาวพุธย้ายนะครับดาวการเงินของคุณย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะในช่วงนี้ในมุมที่ดีเลยนะครับอีกสายหนึ่งที่ถ้าเกิดใครที่ทำเกี่ยวกับด้านของการเทรดการลงทุนหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยเวลาดาวการเงินไปอยู่จุดนี้แล้วเด่นเนี่ยอันนี้ถือว่าช่องทางการเงินกับด้านนั้นเนี่ยเข้ามาได้ดีนะครับหรือบางทีนอกจากช่องทางการเงินหรือธุรกิจหลักเนี่ยมันจะมีเหลือเหมือนช่องทางการเงินเสริมที่มันก็จะเข้ามาได้ดีด้วยนะครับซึ่งถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันมีโอกาสกับการดิวธุรกิจอะไรที่มันเป็นระยะยาวได้เหมือนกันนะครับถึงแม้มันจะไปอยู่ในภพปุตตะที่ดูเหมือนอะไรที่มันเป็นชั่วคราวแต่ว่าดาวเนี่ยเขาได้ตำแหน่งเกษตรมันหมายความว่ามันมีความถาวรที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ในมุมที่ต้องระวังก็คือดาวพุธเนี่ยนะครับก็ต้องไปเล็งกับดาวราหูซึ่งเขาเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นราหูมาจากเรื่องของการงานอาจจะแปลว่าจริงๆคุณอาจจะต้องใช้เงินอะไรไปกับเรื่องของการงานก็ได้นะครับหรือบางทีเนี่ย เรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันก็เข้ามาได้ดีแหละนะครับเพราะดาวมันแข็งแรงแต่พอจะต้องจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องการเงินเนี่ยมันอาจจะมีเหตุของความขัดแย้งการไม่เห็นด้วยกับการงบการเงินอะไรที่คุณจะเสนอเข้าไปในเรื่องของการงานในจังหวะนี้นะครับหรือบางทีการจะใช้เงินในส่วนนี้กับเรื่องงานเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยและอาจจะเป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการงานได้คือดาวการเงินแข็งแรงเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นธุรกิจของคุณเอง อย่างเดียวเนี่ยนะครับคุณจะใช้อะไรนี่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนที่ ทำงานประจำนะครับแต่ว่าจะต้องจัดการอะไรเรื่องการเงินไอ้อันเนี้ยต้องระวังการที่มันจะไปขัดแย้งในเรื่องที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการงานนะครับและเดี๋ยวพอ 21 ดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าอริซึ่งมันก็อาจจะกระตุ้นให้คุณดูหงุดหงิดง่ายพร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะขัดแย้งได้อีกเหมือนกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้ดาวการงานของคุณก็ยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าราภะจริงๆเนี่ยถือว่ามันก็ยังมีช่องทางของงานที่ได้เข้ามาอยู่แหละนะครับและในเดือนนี้ก็ถือว่าดาวการงานของคุณก็อยู่ในฤกษ์ที่ดีนะก็ยังอยู่ในราชาฤกษ์อยู่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีแหละนะครับ และองค์ประกอบอื่นที่ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีกับเรื่องการงานก็คือการมีดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในภพเรือนการงานของคุณดาวเสาร์มาจากคำว่าสุภะมันก็ยังมีโอกาสกับการเติบโตนะครับก้าวหน้าหรือได้รับการสนับสนุนอยู่เพียงแต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเขายังเดินถอยหลังนะครับมันก็อาจจะแบบต้องรอหน่อยแต่เดือนนี้เนี่ยนะครับ ก่อนวันที่ 17 การมีดาวอาทิตย์มาเล็งดาวเสาร์ที่อยู่ในเรื่องการงานของคุณมันก็อาจจะกระตุ้นถูก แบบไปกระตุ้นกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายกับเรื่องการผลักดันส่งเสริมคุณให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะดาวมันเดินถอยหลังแต่โดนดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่ธาตุไฟกันเนี่ยกระตุ้นมันก็อาจจะดูมีความชัดเจนผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะแบบเห็นความชัดเจนอะไรต่างๆพยายาม เกิดความคืบหน้ากับสิ่งที่จะสนับสนุนคุณได้ดีขึ้นนะครับก่อนวันที่ 19 มีดาวพุธมาเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องของเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ความก้าวหน้าแล้วเขาเป็นคู่สมพลเพราะฉะนั้นบางทีการที่คุณจะเจรจานะครับของบการเงินขอการสนับสนุนอะไรต่างๆกับเรื่องของการเงินหรือขอปรับเพิ่มอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยก่อนวันที่ 19 เนี่ยยังถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับแต่เดี๋ยวพอ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายในมุมที่ไม่ค่อยส่งผลดีกับงานของคุณก็คือดาวอาทิตย์กับดาวการงานของคุณมันไม่ค่อยถูกกันมันทำให้บางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานการที่จะได้เข้ามาอะไรหรือการที่จะสำเร็จจากเดิมที่มันดูไม่ได้แปรปรวนมันก็จะมีความแปรปรวนหรือต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับหรือบางทีมันอาจจะเป็นช่วงที่การทำงานมันจะต้องไม่ได้อยู่กับที่ต้องไปทำงานที่อื่นต้องไปค้างที่อื่นอะไรแบบนั้นเนี่ยเพราะดาวอาทิตย์เข้ามาจากคำว่าพันธุนะครับส่วนพอ 19 เนี่ยอันนี้ก็อาจจะส่งผลไม่ค่อยดีเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะครับก็จะมาเล็งกับดาวการงานของคุณซึ่งเขาไม่ถูกกันนะครับเพราะฉะนั้นพุธกับราหูมันกลายเป็นว่าเวลาทำงานมันอาจจะมีเกณฑ์กับการขัดกันได้มากขึ้นหรือบางทีมันมีเกณฑ์กับการมีปากมีเสียงมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องของการมีคำพูดคำจาอะไรที่มันจะต้องขัดแย้งกันนะครับดาวพุธเป็นเรื่องการเงินเรื่องการเงินก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เหตุของการขัดแย้งในการทำงานดาวพุธเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะที่แปลว่าลูกน้องบริวารไม่ได้หมายความว่าลูกน้องบริวารศักยภาพไม่ดีนะเพราะดาวเขาแข็งแรงได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งอุดแต่บางทีการที่เขามั่นใจในศักยภาพของเขาเองเนี่ยแต่เวลาทำงานอะไรกับคุณเนี่ยเขาก็อาจจะแบบกล้าที่จะเถียงกล้าที่จะโต้แย้งซึ่งสำหรับคุณคุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็เลยเป็นเหตุให้มีเรื่องของการทะเลาะมีปากมีเสียงกันได้ในเรื่องของการทำงานอันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ก็ถือว่าจะต้องระมัดระวังและอย่างที่บอกไปว่าบางทีไอ้สิ่งใหม่ๆที่คุณคิดได้เนี่ยนะครับคุณอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยจัดระบบกับการที่จะมาเริ่มในการงานของคุณเพราะไม่งั้นถ้าอยู่ๆคุณเอามาใส่เลยมาเริ่มเลยเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเหตุให้ขัดแย้งกับการทำงานกับคนอื่นด้วยนะครับในเดือนนี้ และ 21 ดาวศุกร์ดาวตัวคุณย้ายไปแข็งแรงในบ้านตัวเองในคำว่าอริข้อดีคือมันพร้อมกับการเจอปัญหามันพร้อมกับการแข่งขันนะครับแต่ก็มันก็มีปัญหารอให้คุณแก้เหมือนกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับทั้งเดือนเดือนนี้ดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ากดุมภะเพราะฉะนั้นสำหรับคนมีคู่มันก็จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณเนี่ยอาจจะมาช่วยจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับหรืออาจจะมีส่วนกับการช่วยสนับสนุนกับเรื่องการเงินด้วยเช่นกันนะครับก็คือในช่วงก่อน 19เนี่ยเพราะว่าการที่ดาวความรักนะครับคนรักไปอยู่ในเรื่องการเงินและในเดือนนี้เนี่ยก่อนวันที่ 19เนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับมาอยู่จุดนี้แล้วเล็งกับดาวเสาร์ที่มาจากคำว่าสุภะซึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนกับเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นบางทีคู่ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งแหละที่มีส่วนกับการช่วยสนับสนุนหรือช่วยให้ความรู้ช่วยจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะครับในเดือนนี้ดาวความรักของคุณไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับไม่ได้อ่อนกำลังไม่ได้เจอดาวไม่ดีการมีดาวเกตกระตุ้นก็ถือว่าความรักมันก็จะมีอะไรให้ดูตื่นเต้นตื่นตัวไม่ได้ดูจืดชืดอะไรมากนักนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอวันที่ 21 ไปแล้วเนี่ยการที่ดาวตัวคุณเนี่ยนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริมันอาจจะส่งผลให้ตัวคุณเองเนี่ยหงุดหงิดง่ายขึ้นหน่อยนะครับจริงๆอันนี้กับทุกเรื่องนะไม่ได้เฉพาะว่าจะต้องเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ว่าดวงดาวความรักเองก็ไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเจอปัญหาขัดแย้งอะไรกันนะเพราะส่วนใหญ่มันเหมือนกับคุณต้องระวังกับการขัดแย้งกับลูกหลานบริวารลูกน้องอะไรซะมากกว่าเวลาทำงานร่วมกันนะครับส่วนสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบไม่ดีหรือต้องระวังอะไรแต่ว่ามันต้องระวังที่ตัวคุณเองเนี่ยแหละนะครับก็คือก่อนวันที่ 21 เนี่ยดาวตัวคุณเนี่ยนะครับอยู่ในจุดนี้มันเป็นจุดที่อ่อนกำลังและโดนดาวราหูเล็งนะครับเพราะฉะนั้นตัวเองอ่อนไหวง่ายตัวเองดูจะเคลิ้มลุ่มหลงอะไรได้ง่ายนะครับและเวลาทำอะไรอาจจะแบบเน้นติดสนุกสนานนะครับติดสำราญเพราะฉะนั้น ไม่ได้มีข้อเสียกับคนที่สัมพันธ์แต่บางทีข้อเสียคือตัวคุณเองเนี่ยแหละเผลอง่ายหลงง่ายนะครับแต่เดี๋ยวพอ 21 ไปแล้วเนี่ยดาวตัวคุณก็กลับมามีความชัดเจนอะไรต่างๆได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังหน่อยก่อนวันที่ 21 มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับแต่เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่มีดาวราหูที่เป็นเรื่องการงานมาอยู่ในช่องโชคลาภและอยู่ในฤกษ์ที่ดีแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการงานเรื่องการได้เข้ามากับเรื่องการงานก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงหลัง 19 ไปจะต้องระวังเรื่องของปัญหาความไม่แน่นอนความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นอันนั้นก็เหมือนที่พูดไปในเรื่องของหัวข้อการงานนะครับแต่ดาวพฤหัสดาวโชคลาภของคุณเนี่ยเขาก็มาทับตัวเพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสถ้าทำอะไรมันยังมีโอกาสกับเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีถึงแม้ว่าในช่วงก่อนวันที่ 21 เนี่ยการที่ดาวศุกร์ดาวตัวคุณแล้วก็เป็นดาวเจ้าของบ้านที่ดาวโชคลาภมาอยู่เนี่ยอ่อนกำลังหน่อยเพราะฉะนั้นตัวคุณเองแหละอาจจะแบบไม่ได้ เต็มที่หรือไม่ได้มีความมั่นอกมั่นใจมากนักนะครับซึ่งเดี๋ยวพอหลังวันที่21ไปแล้วเนี่ยดาว ศุกร์เขาก็จะย้ายไปแข็งแรงเพราะฉะนั้นพอดาวศุกร์แข็งแรงข้อดีก็คือมันจะดีกับดาวที่อยู่ในบ้านมันก็ส่งผลให้เรื่องของความสำเร็จมันมีโอกาสมากขึ้นถึงแม้ตัวคุณจะต้องเจอการแข่งขันสูงเจอคู่แข่งเจอปัญหาอะไรนะครับเจอความท้าทายอะไรต่างๆการทดสอบอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันก็สามารถที่จะแข่งขันได้สอบได้สอบผ่านนะครับต่อสู้ชนะประกวดอะไรผ่านอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่ายังมีศักยภาพที่ทำได้ดีเพราะส่งผลดีต่อเรื่องของความสำเร็จนะครับแต่เดี๋ยวพอ 26 ดาวมฤตยูที่ทับตัวอยู่แล้วก็สัมพันธ์อยู่กับดาวโชคลาภก็จะเริ่มเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะเพิ่มความหน่วงความช้าความอืดกับเรื่องของการได้รับอะไรได้โชคลาภหรือสำเร็จอะไรให้มันช้าลงอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เดือนหน้านะครับดาวพฤหัสดาวโชคลาภคุณเองก็จะเริ่มเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นบางทีการจะได้อะไรมันก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องรอเวลาไปอีกนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาพฤษภแต่เวลาดาวมันทับตัวนะครับมันได้กุมุตเกณฑ์เนี่ยถือว่าดีก็คือสามารถใช้ปัญญาก่อให้เกิดความสำเร็จกับเรื่องต่างๆได้ดีและมันมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จได้ดีส่วนสำหรับนักเสี่ยงโชคการที่ดาวโชคลาภมาอยู่กับตัวแน่นอนครับก็คือถ้าจะเสี่ยงอะไรเนี่ยยังไงตัวเลขที่เป็นความสัมพันธ์เฉพาะตัวของคุณเลขอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยอันนี้ยังเป็นตัวเลขที่ควรจะต้อง เสี่ยงไว้ตลอดเหมือนกันและเดือนนี้หลัง 21 ไปก็อาจจะเพิ่มโอกาสของการมีโชคลาภของคุณเพิ่มขึ้นมากว่าก่อน 21 เพราะดาวเจ้าของบ้านแข็งแรงส่งผลดีกับดาวโชคลาภที่ทับตัวอยู่ และนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋ รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋ รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ